ตัวแปรสำคัญในเวลานี้ก็เลยกลายเป็นพรรคประชาชนนะคะ หัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒินะคะ ตอนนี้บอกว่ายังไม่มีดีลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 กับใครกลุ่มไหนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะฝั่งหลังคุณวันวิสานะคะของทางพรรคเพื่อไทย หรือว่าด้านหลังดิฉันทางฝั่งของพรรคภูมิใจไทยก็ตามนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าปิดประตูไม่รับดีลใต้โต๊ะหลังบ้าน ย้ำด้วยว่าดีลโหวตสนับสนุนเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยเสียง 443 สสเนี่ยต้องเป็นการแสดงเจตจำนงต่อตัวหัวหน้าพรรคเอง แล้วก็กรรมการบริหารพรรคเท่านั้น แต่ก็มีกระแสข่าวอยู่เหมือนกันว่าหัวหน้าพรรคไปเปิดดีลหน้าบ้าน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเปิดดีลหลังบ้าน
ของการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆที่บอกว่ามีดีลลับนะครับว่าพรรคประชาชนได้ไปแลกตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆหรือเปล่าเนี่ยปฏิเสธนะครับอีกหนึ่งครั้งว่าไม่มีทั้งสิ้นนะครับเราไม่รับการเจรจาอะไรที่เป็นใต้โต๊ะหรือว่าการเจรจาหลังบ้านใดๆทั้งสิ้น นะครับไม่ว่าจะมีข่าวออกมาเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับการพูดด้วยวาจาปากเปล่า นะครับอย่างไรก็ตามโดยที่ไม่ได้มีการแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจน อย่างเช่นไม่ได้ส่งนะครับผู้บริหารของพรรคเข้ามาพูดคุยนะครับเพื่อที่จะแสดงเจตจำนงแล้วก็รับข้อเสนอ นะครับของพรรคประชาชนเนี่ยพร้อมกับผมนะครับแล้วก็ผู้บริหารพรรคที่พรรคประชาชนเองเนี่ยถ้าไม่ได้ส่งตัวแทนเข้ามาเราไม่ได้รับว่าเป็นข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้น นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับเราเห็นแล้วว่าถึงแม้จะมีการเจรจากันบนโต๊ะแต่ก็ยังมีพรรคการเมืองบางพรรคที่ล้มดีลนะครับที่ฉีก MOU ฉีกข้อตกลงที่ได้ทำไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ นะเพราะนั้นในครั้งนี้เองเนี่ยผมคิดว่าในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าพรรค นะไม่รับข้อเสนอใดๆนะครับที่ไม่ได้มีการแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ส่งตัวแทนอย่างเป็นทางการเข้ามาพูดคุยกับผมครับ
สิ่งที่คุณณัฐพงษ์ย้ำก็คือทางพรรคเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะ แต่ว่าต้องใช้กระบวนการตัดสินใจจากกรรมการบริหารพรรคและสสซึ่งจะจัดประชุมจันทร์ที่ 1 กันยายนนี้ค่ะ ระบุถึงการลงนามข้อตกลงทางการเมืองที่ประกาศเป็นเงื่อนไขเอาไว้ ได้กับทุกพรรคการเมืองทุกกลุ่มการเมืองที่จำเป็นต้องใช้เสียงสสสนับสนุน เพียงแค่ตอบรับในเงื่อนไขที่ทางพรรคเนี่ยระบุเอาไว้ค่ะ
คงยังไม่ได้ประเมินไปว่าใครที่จริงใจหรือไม่จริงใจมากกว่ากันผมอยากให้ทุกคนประเมินจากเสียง ในสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบัน แล้วก็ข้อตกลงที่กางอยู่ใน TOR นะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปในตอนต้นว่าสิ่งที่พรรคประชาชนต้องการทำตอนนี้คือการผ่าทางตันทางการเมืองโดยเป้าประสงค์ในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่พรรคประชาชนเนี่ยใช้เสียงนะครับหรือกลไกในสภาในการกำกับรัฐบาลเฉพาะการที่มีหน้าที่ในการยุบสภาในกรอบเวลาที่ได้มีการระบุไว้ใน TOR เนี่ยนะครับได้อย่างตรงไปตรงมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนขณะนี้เนี่ยผมยังไม่อยากไปประเมินว่าตกลงใครมีความจริงใจหรือไม่จริงใจมากน้อยไปกว่ากันการแสดงออกถึงความจริงใจอย่างแรกก็คือการที่คุณส่งตัวแทนของพรรคอย่างเป็นทางการมาเจรจากับพรรคประชาชนนะในที่ทำการของพรรคอย่างเป็นทางการ
นายณัฐพงศ์กล่าวย้ำถึงกรอบเงื่อนไขการยุบสภาใน 4 เดือนค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับข้อเสนอเรื่องการทำประชามติทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 10 กันยายนนี้ว่าจะต้องทำประชามติกี่ครั้งและเห็นว่ากรอบ 4 เดือนหลังจากที่แถลงนโยบายต่อสภาจะเริ่มเห็นความชัดเจนว่าการทำประชามติพร้อมการเลือกตั้งจะเป็นการถามในรูปแบบคำถามแบบใดก็ถือว่าเป็นกรอบเวลาที่ได้กำหนดเอาไว้แล้วค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะมีภาพนี้ปรากฏขึ้นมาค่ะเป็นภาพถ่ายร่วมกันระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานพรรคกล้าธรรมนางนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคนะคะได้มีการหารือร่วมกันสนับสนุนเสียงโหวต25 เสียงให้กับนายอนุทินได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี พร้อมๆกับการที่พรรคกล้าธรรมวันนี้ออกแถลงการมีมติเอกฉันท์สนับสนุนโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกคนที่ 12 ด้วยในแถลงการของพรรคนั้นระบุว่าสถานการณ์ของประเทศไทยขณะนี้จำเป็นที่จะต้องมีฝ่ายบริหารมาขับเคลื่อนและแก้ปัญหาให้กับประชาชนในทุกด้านทั้งปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศปัญหาเศรษฐกิจทั้งในและนอกประเทศปัญหาสังคมด้านต่างๆอย่างเร่งด่วนโดยไม่สามารถประวิงเวลาไปได้อีกพรรคกล้าธรรมจึงได้แสดงจุดยืนของพรรคให้กับพรรคภูมิใจไทยทราบ 2 ประเด็นหลักคือพรรคกล้าธรรมยึดถือ 3 สถาบันหลักคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ดังนั้นหากมีการเสนอแก้กฎหมายในอนาคตไม่ว่าจะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายฉบับต่างๆก็จะต้องไม่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยอย่างเด็ดขาดรวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรกว่า 30 ล้านคนในประเทศด้วยการปกป้องผลประโยชน์ของเกษตรกรเหนือผลประโยชน์ของกลุ่มทุนค่ะ